ใช่เอ๋ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกบดำกันอีกแล้ว อันนั้นขึ้นยังครับ อ่านแล้วใช่ไหมอันนี้วันนี้ผมมีตากล้องและขอบคุณ ตากล้องมากนะครับสำหรับเสียเวลาในการมาทำคลิปให้กบดำคนนี้เลิฟดีไซน์นะครับใครมีงาน wedding งานแต่งงานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับงานแต่งงานสังสรรค์งานทุกประเภท สำหรับมือกล้องผมรับนะครับรับทุกเบอร์โทรเบอร์อะไร หรือเข้าไปในเฟซเลิฟดีไซน์ Wedding Studio นะครับ วันนี้กบดำมาทำอะไรกบดำออกมาจากโรงอ้อยเพื่ออะไร ไปหาอ้อยแดกหรือว่ายังไงหรือว่าจะเป็นช้างไม่ใช่นะครับไม่ใช่กบดำเข้าไปฉี่นะครับ แล้วก็วันนี้ มาอยู่ที่ RX 4x4 กำแพงแสนนะครับ ต้องบอกว่า วันนี้ตามคำเรียกร้องนะครับเพราะกบดำไม่ค่อยได้ถ่ายรถลักษณะชุดยกสักเท่าไหร่นะครับวันนี้เป็นรถชุดยกนะครับ ต้องบอกว่าถึงจะเป็นชุดยก มันก็หล่อมากนะครับเพื่อนๆด้วยสีสันของตัวรถ ตัดดำนะครับแดงดำ แล้วก็สีที่เขาสั่งทำพิเศษสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า RX เขามีอะไรมาเสนอนะครับสำหรับ ใครที่เป็น สาวกชุดยกไม่อยากไปวางคานให้ตัดให้มันวุ่นวาย ตัดนู่นตัดนี่เลาะนั่นเลาะนี่แต่กูอยากสูงอ่ะแต่กูไม่อยากตัด กูอยากเอากลับ standard ได้กูไม่อยากให้เสียรถ นะครับเพราะว่ากูแค่ขับหล่อๆขับท่องเที่ยวทั่วไป ให้มองดูแมนๆมองดูเท่ๆก็เดี๋ยวดูคันนี้เป็นต้นแบบได้นะครับสำหรับ ชุดยก นะครับเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ แต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะถามงบประมาณช่างหลัดด้วยนะครับว่า ทำ step นี้เราต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่มาฝั่งนี้บังไหมแสงบังไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับคันนี้จะเป็นเจ้า Isuzu V-Cross นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ ตัว 4 wheel drive นะครับ แต่เป็นตัวที่สั่งทำพิเศษก็คือสั่งสีพิเศษ เพราะตัวนี้จริงๆมันจะไม่มีนะครับเพื่อนๆ เจ้าของก็สั่งจากบริษัททำสีนี้โดยเฉพาะป้ายแดงนะ ป้ายแดงแต่วันนี้มาจัดทรงนะครับ แต่งหล่อนะครับ ด้วยการอาจจะยก 2 นิ้วมันไม่พอแล้ว กูอยากจะส่งวันนี้มันก็จำเป็นจะต้องใส่ชุดยก แต่กูไม่อยากเลาะทิ้ง เอาแค่หล่อๆพอ ใช้ในบ่อกุ้งในทั่วไป อ่ะเดี๋ยวให้กล้องแพนนะครับแวบเป็นไงเพื่อนๆเป็นไงครับ ชุดยกวีคอสต้องบอกว่า โอ้โห ผมชอบนี่มากเลย กันชนเนี่ยผมชอบมากลงตัวมากนะครับ ดูครับแบรนด์ครับ แบรนด์ดัง Option 4 Wheel นะครับ Option 4 Wheel นะครับ นี่ดูครับมามองไกลๆ เดี๋ยวค่อยคุยกับช่างหลัดนะครับ ให้กล้องจับไกลๆเป็นไงครับเพื่อนๆเข้ารูปไหม เท่มาก เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเข้ากับตัวรถหน้าที่มันทันสมัยนะครับ ผสมกับ กันชนที่เขาออกแบบมาให้ทันสมัยนะครับ ให้แบบเขาเรียกอะไรล้ำยุคล้ำยุคนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็มาดูนี่ด้วย ยิ่งติดวินตัวนี้เข้าไปในกันชนมันแมทกันมากเพื่อนๆนะครับสำหรับ ADM นี่เห็นป้ายไหมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ จะเป็นตะเกียบแดงเกียร์ก็จะเป็นชุดสีแดงแล้วนะครับ แต่คุณภาพ ยิ่งคับตลับขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ราคาจับต้องได้และที่สำคัญตัวนี้เปิดได้แวบ เป็นไง ลีด ADM นะครับ ลงตัวสวยงามนะครับ เข้ากับกันชนมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไป คุยรายละเอียดกับเจ้าสำนักดีกว่า สวัสดีครับช่างหลัดครับช่างหลัดอยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ อยู่ใต้รถมาดูดิ หาดิ มีเปล่า ไอ้นี่มันชอบหมอบหลบตามซอกตามมุม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วสวัสดีครับ ครับช่างหลัด มาขยายเพื่อนๆชมหน่อยว่าคันนี้เป็นรถอะไรครับเมื่อกี้พี่พูดไปแล้วแหละแต่ให้หลัดพูดอีกทีหนึ่ง
ครับ
เป็นตัวอะไรครับ
เป็นตัว All New V-Cross อ่า
All New V-Cross นะเพื่อนๆนะครับ
อ่า ตัว 2022
2022
เป็น 4 wheel drive
ตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้าง
ก็เป็นมีดิฟล็อกหลังมาให้ด้วยตัวนี้
ไม่ใช่พี่รู้แล้วไอ้ตรงนั้นพิเศษแต่หมายความรถแต่ปกติสีนี้ไม่มีใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวนี้สีนี้ไม่มีคือเจ้าของสั่งทำสีจากบริษัทมาใหม่เลย
ไม่ได้หาง่ายนะหลัดนะ
เป็นสีพิเศษ ใช่ครับ
แสดงว่าบริษัทนี่ก็ถือว่าแน่มากนะ
ใช่ฮะ
ทำเพื่อให้ลูกค้าโดยเฉพาะก็แสดงว่าสั่งได้ดิ
สั่งได้ฮะสั่งได้เราจะเอาสีไหน
อ๋อเอาเพื่อนๆจำไว้นะ
เออ แต่มันต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลา
อาจจำไว้นะครับสั่งได้แต่ใช้เวลานะครับเผื่อเราไม่ชอบสีที่บริษัทเขามีอย่างเงี้ยอย่างพี่เนี่ย
อ่า
ถ้าเป็นตัวขับสองมันมีนะสีนี้ใช่ไหมหรือไม่มี
มันมีแต่มันจะสีจะแบบ
ไม่ใช่โทนนี้เนาะ
ไม่ใช่โทนนี้ไม่ใช่โทน
อันนี้สั่งพิเศษนะครับ ครับก็ปีอย่างที่ช่างหลัดบอกเนาะคันนี้เข้ามาทำอะไรหลัด
มาใส่ชุดยกใส่อ c เซสซอรี่พวก
เดี๋ยวกล้องแพนโดยรอบครับเดี๋ยวพี่คุย
ชุดแต่งชุดแต่งรอบคัน
ก็คือ หลักๆแล้วมันเป็น four wheel อยู่แล้วล่ะแต่เป็น
ใช่
standard
ครับ
แต่ว่าเรามาทำการใส่ชุดยก
ใช่ชุดยกของ
เพื่อ
ยูนิคอน6 นิ้ว
คือเจ้าของก็ต้องการรถที่มันสูงใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ายังคงคอนเซปต์เดิมอยู่
ใช่ครับ
อ๋อเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยใครที่อย่างที่กบดำพูดเมื่อต้นหัวคลิปนะใครที่ไม่ต้องการแปลงสภาพรถก็เนี่ยเป็นตัวเลือก มันก็หล่อได้นะครับก็ใช้งานได้ทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ แล้วเราจะทำเดิมๆก็ได้
เดี๋ยว ถ้าเผื่ออนาคต
อยากจะขายรถอะไรก็ถอดออกอะไร
ก็ถอดแค่ถอดชุดยกออกประกอบของเดิมใส่เข้าไป
ใช่ครับ
ก็กลับมาเป็น standard ได้
ใช่
แล้วที่สำคัญเวลาเราจะขาย ก็ไม่เสียรถ
ใช่ครับไม่เสียรถไม่ตัด
แล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ถามก่อนอย่างเงี้ยถ้าเรายกเงี้ยกับรถที่เป็น four wheel อยู่แล้วเนี่ยในการแจ้งขนส่งต้องไปแจ้งเพิ่มไหม
แจ้งก็ดี
อ๋อแต่ถ้าเป็น four wheel ได้ข่าวว่ามันแจ้งง่ายนี่แหละ
แจ้งง่ายฮะแจ้งยกสูงเดียว แจ้งยกสูง
อ๋อ เพื่อนๆมาดูครับเดี๋ยวเริ่มจากกันชนก่อนที่ผมบอกที่กันชนของอะไรครับ
ของออปชั่น 4 wheel ฮะตัวนี้ตัวส่งนอกบ้านเรายังไม่มี
สวยมาก ใช่ไหมแล้วพี่ไม่เคยเห็นไง
ใช่ ใช่ใช่ตัวนี้ส่งนอก
อันนี้ พี่กบเพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับเพราะกันชนตัวนี้ปกติแล้วพี่กบจะไม่เคยเห็นของออปชั่นจะแบบทรงที่มันแบบบ้านเราที่ใส่กันจะไม่ค่อยเห็นนะ
อ่า ใช่
อ๋ออันนี้
ตัวนี้พอดีไปขอเขามาเขาให้มา
หมายความว่ายังไง
ตัว
หลัดไปขอมา
ขอเอามาใส่คันนี้โดยเฉพาะเลย
เฮ้ย ขอได้ด้วยเหรอ
<laughs>
พี่ไปขอได้ป่ะ
ขอคันหนึ่งเพราะตอนนี้เขายังไม่ผลิต
พี่อยากเข้าไปเยี่ยมชมออปชั่นมากเลยพาพี่เขาเข้าไปได้ไหม
<laughs> ตอนนี้ไฟ daylight ยังไม่มีก็คือกำลังนำเข้ามาเพราะปกติจะเป็น
อ๋อ
daylight เป็น
เป็น daylight เข้า
มันจะ เต็มเลยมันจะเต็มนี่เลยฮะ
อ๋อ
แล้วเวลาเปิดไฟปุ๊บจะตัดเป็นไฟเลี้ยว อันนี้เราใส่ชั่วคราวให้ลูกค้าไปก่อน
อ๋อนี่คือเรามาใส่จริงๆของเขาจะไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เป็น daylight อันนี้
เพื่อนๆนะครับสวยมากนะครับใครมีตัวนี้นะสั่งกันชนตัวนี้ไปนะ สวยมากพี่ถามราคาได้ไหมกันชนเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
20,000 กว่าบาท
ประมาณ20,000 กว่าบาท
ใช่
แต่20,000 กว่าบาทเพื่อนๆได้งานที่แบบผมว่างานเขาดีไซน์ คือดีไซน์
ได้ลงตัวฮะสวยมาก
สวยสวยมันเข้ากับตัวรถแล้วมันมองดูไม่มีอะไรเกะกะมองดูมัน
สวย ครับ
ลงตัวเขารูปเขาลอยทันสมัยอ่ะเพื่อนๆนะครับ ยิ่งหน้าวีคอสตัวนี้นะมองดุไปเลยอ่ะ
ใช่
ตอนนี้เรามาดู winch เดี๋ยวพี่ถามก่อน winch ตัวเนี้ย ของ ADM เนี่ย ของท็อปเนี่ย ได้ข่าวว่าเป็นตัวใหม่
ใช่ครับใช่
ตัวใหม่ยังไงครับ
ก็คือ
กล้องครับ
มันเป็นตัวตะเกียบแดง22,000 ปอนด์เป็นเชือกฮะแล้วก็ปรับแต่งเกียร์นิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อมีการปรับแต่งเกียร์ด้วย
ครับ
แล้วก็พี่เห็นเนี่ยตัวนี้จะเป็นเกียร์จะเป็นสีแดง
ใช่
ปกติถ้าเป็นตัวเก่าจะสีดำใช่ไหม
สีดำสีดำ
นะครับเพื่อนๆราคาบอกได้ไหมเพื่อนอยากรู้ไงราคาที่ขายทั่วไปเนี่ย หมื่น
หมื่นหมื่นหมื่นปลาย
ไปปลายๆนะครับเพื่อนๆ มันเป็นอะไรที่
พร้อมติดตั้งนะ
พร้อมติดตั้งนะ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ราคาไม่แรง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ที่เห็นก็คือสีฟ้าโดดเด่นช่วงล่างเลยก้มดูหน่อยครับ พี่กบขาไม่ค่อยดีนะ ตั้งกล้องก็ขาไม่ดีนั่งขี้นานไม่ได้ปวดขา ตัวนี้ฟ้าฟ้านี่คืออะไรครับ
เป็นชุดยก ของยูนิคอนฮะ
ยูนิคอนนะครับ
ปี 3
ยกกี่นิ้วครับตัวนี้
6 นิ้ว6 นิ้ว
6 นิ้ว
อ่าฮะ
อ๋อแสดง concept รถคันนี้ยก6 นิ้วยกเพิ่มจาก
ใช่ครับ
standard มา6 นิ้ว
ใช่ครับ
เพื่อนๆดูครับเนี่ย ชุดยกเขาก็จะเป็นชุดประกอบนะครับ
ชุดกรอบ
เพื่อชดเชยความสูงแล้วล่ะนะ
ใช่ฮะ
อย่างปีกนกนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มใช่ไหมของเดิมหมด
ไม่ได้ทำของเดิมหมดเลยครับ
ก็คือง่ายๆว่าแค่เราใส่ชุดยกรถเราก็สูงขึ้นแล้ว
ใช่ครับ ครับแล้วต้องเปลี่ยนโช้คด้วย
ต้องเปลี่ยนโช้คนะครับ
ใช่ต้องเปลี่ยนโช้คด้วย
เพื่อนๆมาดูโช้ค ทำไมต้องเปลี่ยนครับ
เพราะของเดิมโช้ค standard มันไม่พอ
อ๋อเราต้องเปลี่ยนโช้คที่ยาวขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยนะครับแนวชุดยกแต่ประมาณนี้เป็นชุดยกและพี่เห็นเนี่ยลองตัวนี้คืออะไรครับ ต้องลองด้วยใช่ไหม
อ่า ลองเพื่อมันไม่พอมันเวลามันเลี้ยวแล้วปิดอย่างนี้เราเลยเพิ่มความสูงให้มันนิดนึง
อ๋อ
ครับ
เข้าใจแล้ว แต่จริงๆแล้ว
เพื่อไม่ให้ปีกนกบนมันชันด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยคือโดยเบสิกแล้วเราจะยกแบบไม่ต้องใส่ปีกนกยกก็ได้ใช่ไหมล่ะก็จะเป็นสไตล์นี้ใช่ไหม
ใช่เพราะส่วนมากชุดยกอะเขาจะไม่ค่อยใส่ปีกนกแต่ง
อ๋อจะใช้ของเดิมใช่ไหม
อ่าใช้ของเดิม
อ๋ออาจจะเพื่อนๆดูนะครับบางทีมันไม่จำเป็นนะครับ เราก็ประหยัดตังค์เลยนะ
ใช่ครับ
เพราะปีกนกก็เป็นหมื่นละ
ใช่แต่ส่วนมากถ้าเป็นชุดยกเขาไม่ค่อยเปลี่ยนปีกนกครับเพราะองศามันไม่ได้กันมันตั้งศูนย์ไม่ลง
อ๋อแสดงว่านี่ตั้งสูงทั้งหมดปกติ
ใช่ใช่
ตัวนี้โช้คอะไรครับ
ตัว Profender ครับปัดแปดระดับ
ปรับ8 monotube ปรับ8 แล้วก็ติดตั้งสวยงามนะครับเพื่อนๆดูแนวทางกันไป
ครับ
ไอ้นี่ก็ยังใช้ของเดิมได้
ใช่
ถ้าเปลี่ยน
ไอคอมาร์เปลี่ยนอยู่แล้ว
อ๋อเขามาต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่มาพร้อมชุดยก
อ๋อ
อืม
ดูครับเพื่อนๆตัวนี้จะมาพร้อมชุดยกนะครับ
ครับ
เราก็จะมีกล้องเข้าไปได้ไหม เป็นมีตัวดอกเผาใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่เป็นชุดดอกเพามาพร้อมชุดยกเลย
จะมาเป็นชุดเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ใช้งานโฟวินปกติ เขาจะมีการชดเชยลงมาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกนกเป็นตัวดอกเพลา
ใช่
มาดูมุมหน้าครับกล้อง เพลาก็จะเพลาจะไม่ชันนะเพื่อนๆดูนะ
เผาไม่จันนะ
โอ้เหี้ยอะไรวะน้ำเหรอ ตายแล้ว เพลาไม่ชันนะครับปกตินะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่คือแนวชุดยก โดยที่ยกไม่เสียรูปทรงของตัวรถนะครับ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องตัด ปกติ พี่กบเหยียบหนามแล้วครับ อ่ะมาดูด้านนี้ครับ มาดูล้อพี่ชอบล้อมาก คันนี้ล้ออะไรครับ
เป็นล้อของมิกกี้ฮะมิกกี้
กล้องเข้ามาใกล้ๆครับดูซูมมิกกี้ทอมสันตัวนี้กว้างกี่นิ้วครับลึกมากเหรอ
8 นิ้วเอ้ย10 นิ้ว10 นิ้ว
10 นิ้วกว้างเท่าไหร่ล่ะ
-335
-35กว้าง10 16ใช่ไหม
ใช่ฮะ
รัดด้วยยาง
ขอบ16 คูเปอร์
คูเปอร์อะไร P STD Pro นะครับ ตัวนี้ยอดฮิตเนาะ
ครับ
ก็ดูความสูงของอันนี้นะครับซุ้มล้อเพื่อนๆดูนะเห็นไหม ก็ไม่ได้สูงมากครับแต่มิติรถแต่มันขึ้นไปมองดูหล่อ และที่พี่โดดเด่นอีกอย่างพี่เห็นโป่งเนี่ย นี่เป็นโป่งกี่นิ้วครับ
โป่ง9 นิ้ว
9 นิ้วตรงรุ่นมาเลย
ครับ ใช่
โป่งทำสวยมาก นะครับโป่งงานตัวนี้งานดีมากเพื่อนๆครับ ยังไม่ได้ถามเลย ชุดยกติดตั้งประมาณเท่าไหร่ครับ จำได้ไหม
ชุดยกจำไม่ได้ต้องดูในบิล <laughs> แต่ค่อยสอบถามกัน
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนๆโทรถามเดี๋ยวก็สอบถามนะครับคือบางคนอยากจะรู้ราคาไงเพื่อเป็นการตัดสินใจแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ลองผมทิ้งเบอร์โทรช่างหลัดแล้วเพื่อนๆลองโทรสอบถามดูกับยาง คูเปอร์ตัวนี้ก็แม็กสวยมากนะครับสวยมาก ดูด้านหน้าของความสูงก็ไม่ได้สูงมากมาย ครับ
ความยางนี่ให้พี่ต้อมหมูหวานจัดมาให้
อันนี้ก็ของหมูหวานช็อปนะครับต้อมหมูหวานก็เป็นอีกหนึ่งสำนักออฟโรดนะครับใครที่หาออฟโรดหายงหายางอะไรก็ติดต่อสอบถามได้แล้วก็นี่ ติดตั้งอันนี้เพิ่ม
บันไดข้าง
บันไดข้างนะครับ
ครับ
ก็สวยนะบันไดก็ไม่ได้ยื่นเยอะนะเพื่อนๆนะ
ครับ
ผมว่าคันนี้แต่งกำลังหล่อเลยแหละหล่อในแนวชุดยกในแนวแบบออฟโรด ที่ไม่ได้เชิงช่างมากเรียบๆนะครับแต่ก็ดูดี เห็นไหม ดูโป่งกล้องถ่ายริมครับเดี๋ยวพี่ให้ดูโป่ง ถ่ายจากตรงนู้นมา กระโป่งกำลังหล่อเพื่อนๆนะครับ ความล้นของล้อก็ประมาณนิ้วกว่า2 นิ้วประมาณนี้ก็กำลังสวยครับ อย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวตำรวจเรียก นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มันเขาเรียกอะไรมันไม่ล่อตามากเกินไป
ไม่ล่อตาไม่ล่อตา
แต่ถ้าไม่มีเนี่ยอันนี้ยื่นลงมาเนี่ย
ยื่นแน่นอน
โดนแน่นอน แล้วก็นี่ นำเสนออีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น roll bar นะ
roll bar
เราเรียกบ้านๆก็ roll bar แล้วกันแต่เขาจะมีศัพท์ของเขานะแต่เราเรียก roll bar เพราะเอาเข้าใจง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ของ option
option
หล่อมากเพื่อนๆนะครับ เขาดีไซน์ได้ทันสมัยมากนะครับคือล้ำยุคไปแล้วอะ ดีไซน์ไปเผื่อ 5-6 ปีแล้วอะผมใช้คำนี้นะ แต่พอมาใส่กับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันหล่อ
เข้ากัน
แล้วมันก็มองดูเต็มแล้วล่ะนะ
ใช่ครับ มันมีตัวยาวตัวสั้น
อย่างเงี้ยคันนี้
มันจะมีมัน มีอันนี้เล็กตัวสั้นถ้ามีตัวยาวสุดนี่เลย
อ๋อตัวยาวสุดนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ถามราคาได้ไหมตัวนี้เท่าไหร่ครับ จำได้ไหม
ไม่ได้เลย <laughs> ส่งบินอย่างเดียว
ช่างแม่งดูบินอย่างเดียว เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรสอบถามเอาครับเดี๋ยวถามโดยรวมนะครับ ดู roll bar เขาสวยมากนะครับ option four wheel นะครับเพื่อนๆใครสนใจก็
ตัวหลังก็ option ไง
จะมาติดตั้งที่พิรัตก็ที่ช่างหลัดก็สั่งได้นะครับหรือจะสั่งตัวแทนที่ไปติดที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศเนาะ
ใช่
ก็มีตัวแทนทั่วประเทศนะครับ อ่ะเดี๋ยวมองไกลๆเห็นของตัวรถไหมว่าประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ลองไปยืน เนี่ย พี่สูงมา175ได้ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้สูงนะเพื่อนๆนะ ก้าวขึ้นง่ายนะครับเนี่ย ก้าวขึ้นประตูก้าวนิดเดียวเอง ข้างในเด็ดมากมีตัวเด็ดอยู่คู่หนึ่งเดี๋ยวให้ทั้งหลัดบอกสวย ครับแล้วก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังเราก็ใช้คานเดิมใช่ไหมหลัด
ใช่ครับ
เดี๋ยวก้มดูหน่อยครับ
มีคันติดรถ
คือชุดยกเนี่ยมันใช้คานเดิมอยู่แล้วเนาะ
ใช่
เพื่อนๆดูนะครับ
แป้งเดิมหมด
ข้างหลังก็มีการรองก้อนตามสไตล์ชุดยกนั่นแหละนะ
ครับ
คันนี้เป็นตัวมี diff lock ใช่ไหม
diff lock หลัง
คุ้มนะตัวนี้มันจะมี diff lock ให้เลยนะ โช้คก็ Profender นะ
Profender ปรับ8เหมือนกัน monotube
ข้างหลังก็ไม่มีอะไรมากมายคือการใช้สไตล์รองก้อนนะเพื่อนๆนะ รองก้อนซ้ายขวาแล้วก็มีตัว spacer รองเพลา หัวเพลานะครับ ข้างหลังจะง่ายถ้าเป็นชุดยกนะ
ใช่ครับ
อาจจะไปเสียเวลาช่วงหน้านะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับ ก้อนยก6นิ้วเนาะ
6 นิ้ว ใส่แอด1แผ่น
ใส่แอดเสริมไปที่แหนบ1แผ่นนะเพื่อนๆนะครับ เพื่อให้มันขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
ใช่มันขึ้นมา
โอเคครับประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอ c เซสซอรี่หนึ่งชิ้น ของ option เหมือนกันโอ้คันนี้ใช้ option ทั้งคันเลยนะ
ครับ
กันชนหลังครับก็อย่างที่บอกเขาดีไซน์มาได้สวยนะครับแล้วก็เก๋ แล้วมันเข้ากับตัวรถที่เป็นรถที่ทันสมัยเงี้ยนะครับ มันก็ match กับรถที่แบบเขาเรียกอะไร ไม่กับ body ของรถอ่ะ จะมีขอลงขอลากนะครับตามสไตล์ อันนี้ก็เป็นกระบะนะเพื่อนๆอีซูซุตัวนี้มันเป็นโฟมมาในตัวอยู่แล้วล่ะเนาะ
ใช่
แต่มันจะไม่มีเป็น cab ใช่ไหม มีเป็น cab ไม่โฟอ่ะไม่จะเป็น4ประตูกับตัวนี้ใช่ไหม หรือไม่แน่ใจ
แคปก็มีนะ
มีใช่ไหม
มีหมดเลย
โอเคครับเพื่อนๆโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูโดยรอบนะครับประมาณนี้ ครับคันนี้คือหลักๆก็คือเข้ามาแตะใส่ชุดยก แล้วก็ใส่
ใช่
accessory
ใช่ จริงๆใส่ snorkel ยังไม่มีทำมา
อ๋อได้ข่าวว่าสั่งหาไม่ได้ snorkel นะ
ใช่
แต่ถ้ามี snorkel นี่มันเต็มเลยนะเต็มสูตรของรถออฟโรดเลยนะครับ
ใช่
รอครับเพื่อนๆนะครับใครที่ มองหาและมองแนวทางหรือมีตัวนี้อยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้ยกนะเป็นรถ standard เงี้ยอยากจะยกเนี่ยก็ดูคันนี้เป็นแนวทางได้นะครับ body ไม่ได้ลองไม่ได้เลยว่า body เดิม
ไม่ได้ลองครับเดิม
นะครับก็ประมาณนี้ยก6นิ้วนะครับกับยางไซส์35นิ้ว นะครับ ความสูงก็อย่างที่พี่กบยืนให้ดูนะครับก็ประมาณนี้ประมาณตามพี่ยืนเนี่ยนะครับ หล่อเพื่อนๆดูด้านหน้าเนี่ยยังหล่อเลยครับกล้องไหวไหม <laughs> ช่างกล้องจะเป็นลมด้วย นะหล่อไหม ช่างกล้องยังชอบเลยนะครับผมชอบไหมเนี่ยมันดีไซน์เข้ากับ หน้าของวีคอร์สอ่ะสวยดีอ่ะมันดุดีอ่ะดูเฉียวๆโฉบๆเฉียวๆนะครับ แล้วก็จะมีที่ลากขอนี่เนาะ อันนี้เป็นของ
มากับกันชนเลย
อ๋อมากันชนเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเพื่อนๆนะครับนี่เขามีมาให้เลยนะกล้องเข้ามาดูครับ ชุดนี้ก็จะชุดขอลากนี่เขามีมากันชนเลยนะครับแข็งแรงมาก
แรง
เนี่ยเพื่อนๆดูครับ มีมากับกันชนเลย หล่อครับหล่อ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ดู โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับอีกหนึ่งคันที่จัดทรงโดย RX 4x4 นะครับใครที่ไม่ชอบรถ วางคานนะครับกลัวเสียรถ กลัวจะกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ก็เนี่ยสไตล์นี้เป็นทางเลือกนะครับท่องเที่ยว ลุยได้นะครับ จริงๆมันก็ลุยหนักได้นะถ้าเราไม่กลัวมันพังแล้วล่ะนะ
ไม่ได้ ใช่แล้ว ติดก็วิ่งเอา
ติดก็วินเอานะครับเพราะเรามีของดีอยู่แล้วมีเอเดียนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ
ใช่มีอันนี้
มันช่วยท่านได้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราพี่จะ สอบถามโดยรวมนะครับโดยรวมว่า ในการจัดเซตแบบนี้ใช้งบใช้คำว่าประมาณนะ ไม่รู้หลับจะจำได้ไปนะ เพราะตอนนี้อายุเยอะแล้วครับเริ่มเลอะเลือนครับ
พอได้ท่านพอได้
<laughs> ยิ่งทำรถคนเดียวแม่งเลอะเลือน ว่าโดยรวมถ้าเราอยากจะทำรถ step เนี้ยมีตัวนี้เข้ามาผมเห็นคันนี้ปุ๊บผมชอบเลยพี่ ผมอยากจะทำแบบคันนี้เลยเนี่ย
อืม
ผมต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมถามคร่าวๆแล้วเพื่อนๆก็ไปวิเคราะห์เอานะครับแล้วก็ไปใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับลองคุยสอบถามดู
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ล่ะ
ประมาณ200,000กลางๆใช่
200,000กลางๆคือได้หมดนี้เลยนะ โอ้โหเพื่อนๆน่าสนใจว่ะ นะครับ200,000 กว่าบาทไม่เสียรถหล่อด้วยลุยได้ใช้งานได้จริง ทำความเร็วได้เฮ้ยมีนี่ลืมกล้องมาหน่อยครับ ภายในเขามีของโชว์ เกือบไปแล้วไง นี่ โอ้ภายในมัน หอมมากเลยอ่ะหอมกลิ่นใหม่นี่ ดูพ่อกล้อง ซูมบอกดิ โอ้ยเห็นแล้วอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้ โอ้แม่งอยากได้แม่งหมดอ่ะ
น่าใช้มากกว่าตอนนี้
สวยนะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปนั่งนึงกระชับไปเนาะ
สวยมาก อืม
เสียเบาะหมด
ฮะ อย่าดิขอพี่หน่อยวะ
เป็นโซนกลางของตัวแคปมาใส่
อ๋อคอนโซลกลางตัวแคปมาใส่เพราะอะไรครับ
ใช่เพราะแต่ก่อนเพราะ
ดูคอนโซลกลาง
ของเดิมเป็นเบาะยาวไง
อ๋อเนี่ยเพื่อนๆดูมีการแปลงนะครับ
ของเดิมเป็นเบาะยาว อ่า
เอาคอนโซลของตัวแคปมาใส่นะครับทำไมถึงเอาของตัวแคปมาใส่เพราะว่าคอนโซลของตัวเดิมมันเนี่ยมันจะเป็น
มันอยู่แค่นี้แต่เป็นเบาะยาวไง
เบาะยาวเพื่อนมันจะไม่มีตรงนี้แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเป็น
อ่า
Recaro รุ่นอะไรผมไม่รู้รุ่นไหม
ผมว่าไม่แน่ใจแต่หลายตังค์อยู่
ไม่แน่ใจแต่รู้ว่าหลายตังค์นะครับ
หลายตังค์อยู่
อันนี้กบดำโง่ๆนะบอกตรงใครรู้ช่วยบอกด้วย
เออ
เนี่ยเขาก็แปลงเงี้ยนะครับ เพื่อให้มัน
ดูแล้วลงตัว
ดูลงตัว
ไม่
เป๊ะเลยน้องนะเห็นไหม
ลงตัวทุกอย่างเลย
มองไม่รู้นะมองเหมือนมันทำมันก็ทำมาจากบริษัทนั่นแหละ
ของบริษัทนั่นแหละ
นะครับนะ
เป็นของตัวแคป
กับตัวเบาะ เดี๋ยวดูนี่หน่อยดูพี่นั่งหน่อยกระชับไหม โอ
ปรับ้ได้หมด
ย
มันกระชับเลย
เพื่อนๆเลย หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้แต่หนูไม่มี <laughs> ไม่มันกระชับด้วย มีตรงมิติรถมอง โอเคเลยอะนะครับภายในประมาณนี้นะครับเด่นๆก็คือเนี่ยเบาะหลายตังค์อยู่เพื่อนๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆนะก็อย่างที่ช่างหลัดบอกนะครับว่า งบประมาณก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ไม่ใช่รวมเบาะนะ
ไม่รวมไม่รวม
เฉพาะชุดนอก
รวมชุดนอก
<laughs> เฉพาะชุดนอกไม่เกี่ยวกับเบาะ นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถือว่า เป็นการลงทุนที่ผมว่าคุ้มนะครับคุ้มแล้วก็ เขาเรียกอะไรไม่เสียรถนะครับสำหรับใครที่มองว่าอยากจะใส่ชุดยกกำลังมองเลยว่าจะยกแบบไหนดีนี่เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับหนึ่ง มันแล้วแต่ชอบด้วยนะอันนี้ต้องบอกก่อนแล้วแต่ความชอบของคนนะครับ หนึ่งเมียไม่ตีหัวแน่นอนนะครับ สองสามารถกลับไปเป็น standard ได้สามนะครับ เราสามารถที่จะขายรถเผื่ออนาคตใช้สัก 6-7 ปีเบื่อจะขายก็ไม่เสียรถนะครับมันก็เป็นหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆได้เลือกเอานะครับสำหรับคลิปนี้กบดำก็เอามาให้ชมประมาณนี้เดี๋ยวให้ช่างหลัดทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจแล้วสอบถามข้อมูลดูนะครับช่างหลัดเดี๋ยวฝากเบอร์โทรเพื่อนๆหน่อย
ครับติดต่อได้ฮะ0861366881ครับช่างหลัดฮะ ครับ
ลองโทรสอบถามดูนะครับว่าสนใจจะทำรถแบบนี้ผมใช้งบเท่าไหร่นะครับใช้เวลากี่วันอะไรก็ลองโทรสอบถามดูหรือพี่ลืมไหมอันนี้ใช้เฟืองเดิมไหม
เครื่องเดิม
อ๋อเครื่องมันได้อยู่แล้วนะ
เครื่องมาได้วิ่งด้วยวิ่งดีด้วย
ยางใหญ่ไม่ใช่ปัญหา นะครับ
ลองขับดูนะวิ่งดี
ไปไหม
ไปช่างกล้อง
กล้องไปลองขับดูไหม ไปเดี๋ยวไปลองดูครับ เดี๋ยวพี่กบขออนุญาตเจ้าของด้วยนะ
ได้แล้วเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวพี่กบขออนุญาตลองดูนะครับลอง feeling ในการชุดยกหน่อยกล้องขึ้นไปเลยครับ ไม่ต้องปิดครับขึ้นไปเลย อันนี้จะเป็นชุดรีโมท บางคนก็ว่า ใส่ชุดยกขับ ไม่ค่อย work ขับจะปกติไหมมันจะดีไหมศูนย์เสริมจะเป๊ะไหม
เกียร์ถอยเหมือนฟอร์ดนะพี่
กดใช่ไหม เอาดึงขึ้นอย่างนี้เหรอ
ดึงขึ้นแล้วตกมา
โอเคโอเคนะครับ เดี๋ยวปิดถอดนี้ก่อนเพราะว่ามันจะกล้องกระพือ โอเคคือบางคนสงสัยว่าเอาชุดยกเนี่ยขับมันจะเหมือน standard ไหมหลักๆที่เคยได้ยินบ่อยๆนะครับเพื่อนๆมันจะดีเหมือนเดิมไหมมันจะเสียศูนย์ไหมมันจะ เขาเรียกอะไรมันจะศูนย์เหมือนเดิมไหม เดี๋ยววันนี้พี่กบจะลองนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยคือถ้าชุดยกนี่มันดีอย่างครับเพื่อนๆมันก็คือเหมือนขับ standard แหละนะครับ เราเพิ่มความสูงขึ้นมารถสามารถตั้งศูนย์ได้ปกติ โอ้โหมันก็เหมือนรถทั่วไปแล้วนะเหมือนรถเดิมๆมานะ เนี่ยขับเนี่ยรู้เลยเหมือนรถเดิมๆโอ้ไปดีเหมือนกันนะออกตัวปึ๊ดๆเลย มิติที่จะได้นะเพื่อนๆความสูงของรถเนี่ยมันมองแล้วมันมองไกลๆเนี่ยมันแบบเห็นถนัดทัดทีอ่ะนะครับ เสียงเครื่องเงียบที่ผ่านเลย
รถใหม่รถใหม่
เป็นไงเบาะนั่งกระชับไหม
บอดี
เบาะดีเลยอ่ะ โอ้ปกติเลยเนาะ โอ้ชุดยกมันขับมันก็ปกติไว้เหมือนรถ standard เนี่ย โอ้ไปดีเพื่อนๆนะครับขับง่ายดูมือพี่ดิ ขับเหมือนรถ standard เลย นะครับปกติเลยอะ ออกตัวลึดปื๊ดป๊าดมาก นี่แหละครับเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับเพื่อนๆใครที่ไม่ต้องการที่จะไปแปลงรถอะไรมากมายก็ชุดยกเนี่ยเป็นหนึ่งทางเลือกนะ ถือว่าขับปกติครับขับนิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ บางท่านกลัวว่าใส่ชุดยกแล้วจะคุยว่าจะแข็งนะ จากคันนี้ มันเป็นรุ่นใหม่แล้วไงมันไม่มี torsion bar แล้วครับมันเป็นปีกนกสปริง coilover โช้คนะครับ มันเป็นปีกนกสปริงเนี่ยมันก็จะไม่มีผลของการกระด้างสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เราดันความสูงมันด้วยชุดยกไงนะครับค่า standard ต่างๆมันก็ใกล้เคียงเดิมนะครับ ค่าของตัวรถเนี่ยค่า K เนี่ยมันใกล้ๆเดิมมันก็ไม่มีผลต่อการทำให้รถแข็งนะครับแต่ถ้าเป็นรถพวก torsion bar อะไรบางที บางครั้งอาจจะต้องขัน torsion bar ช่วยมันอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ในการขับ ศูนย์เสริญก็นิ่งพอๆกับ อย่างเงี้ยครับ ขนาดยางใหญ่ก็ไม่อืดนะเฟืองเดิมนะน้องนะแล้วรถ standard ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ กล่องเกิ่งไม่น่าจะใส่ดูคันนี้ไม่น่าจะมีกล่องครับ โอ้ออกตัวดีครับ เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเสียตังค์ไปโมเครื่องด้วย ถ้าเป็นตัวนี้นะใช้ได้เลยน้องใช้ได้เลย
ปืดปาดเลย
ไปดีครับไปดี ผมว่าแล้วไงชุดยก อันนี้พี่ไม่ได้ขับเร็วนะครับพี่ขับประมาณ100นะ แต่ก็รู้แล้วครับว่าถ้าเส้นกำแพงแสนเนี่ยมันเส้นปราบเซียนอยู่แล้วครับหมาพยศ ไม่กระด้างเท่าไหร่ครับไม่กระด้างนะ แล้วก็ขับง่ายมากขับง่ายมากเพื่อนๆนะครับ ใครที่ใส่ชุดยกขับก็น่าจะ feel ประมาณพี่นี่แหละนะครับไม่ได้ว่าขับยาก แล้วก็ผมดูแล้วนะขับท่องเที่ยวทั่วไปเดินทางไกลๆเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ก็ลองดูนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆลองใช้ วิจารณญาณนะครับแล้วก็ดูที่พี่กบขับเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค แต่รถใหม่ๆนี่มันขับดีเนาะ <laughs> รถใหม่ๆนี่เสียงมันกริบเลยเสียงเครื่องก็ไม่ดังเสียงยางก็ไม่มี เสียงก๊อกแก๊กก็ไม่มาโอ้สุดยอด น่าใช้ครับเพื่อนๆ V-Cross น่าใช้ว่ะ ภายในก็สวยด้วย และอีซูซุนะตอนนี้ต้องบอกว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาทำออกมาแบบ ถึงจะทำเป็น 4 wheel แม่งก็ดูหล่อครับเพื่อนๆนะครับ ด้วยรูปลักษณ์ของดีไซน์ที่เขาดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะคุณจะเอาไปโหลดนะครับ จะเอาไปทำโหลดจะไปแนวเรโทรหรือจะไปแนวออฟโรดอย่างเงี้ย ก็มองดูแตกต่างแล้ว ดูดุนะครับ ไม่ใช่ดูแบบ ทำออฟโรดแล้วมองไม่ดุนะมันก็มองดูดุนะเพื่อนๆมองดูแมนอะ น่าใช้น่าใช้ พี่กบก็ลองให้ดูนะเป็นไงครับชอบไหมนั่งแล้วชอบไหมตากล้องผม
โอ้ เนียนเลย
อย่าลืมนะครับ มีงานมีการถ่ายรูปติดต่อได้นะครับ Love Design search เข้าไป Wedding Studio โอเค
รถใหม่ดีกว่า
รถใหม่ดีกว่า <laughs> สรุปแล้วกูเล่นรถใหม่ดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า V-Cross นะครับ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องบอกว่ามันสวยนะครับ ด้วยดีไซน์ของเขาที่ดีไซน์ออกมา แล้วก็ชุดยกประมาณนี้สำหรับ ใครที่ไม่ชอบดัดแปลงพี่กบแนะนำนะครับ ประมาณนี้แล้วคุณเพื่อนๆก็จะได้รถที่เพื่อนๆต้องการอย่างที่ในคลิปที่พี่กบดำถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับเพื่อนเนาะฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ ชอบก็กดให้พี่หน่อยนะครับ แล้วก็ ใครชอบเนื้องาน RX ก็เดี๋ยวพี่กบ ทิ้งเบอร์โทรอยู่ในคลิปเนี่ยเพื่อนๆก็โทรติดต่อนะครับ สอบถามดูนะครับสำหรับคลิปนี้เอาแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอคลิปต่อไปว่าพี่กบจะพาไปดูอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีตากล้องด้วยครับตากล้องสวัสดีหน่อย เย้สวัสดีครับ